สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมือไม่โปรก็โชว์ได้นะครับ อันนี้จะเป็นรายการใหม่ของเรานะครับกับช่อง BSRU Learning Space นะครับเราเนี่ยจะพาทุกๆคนนะครับไปทำงาน Handmade หรืองาน DIY นะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้นำอุปกรณ์รอบตัวของเรานะครับมาทำเป็นงาน DIY สวยๆหรือที่มีประโยชน์กันนั่นเองครับสำหรับวันนี้นะครับกัสจะพาทุกคนนะครับไปทำอะไรที่มันหอมๆนะครับทำให้ร่างกายเรารู้สึกผ่อนคลายสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยสังคมเราเนี่ยอยู่ในบริบทที่ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะครับมลภาวะก็เยอะนะครับ วันนี้กัสเนี่ยจะพาทุกคนไปทำอะไรนั่นเอง ทุกคนเห็นไหมครับอุปกรณ์คืออะไร เราจะพาทุกคนไปทำก้านไม้หอม handmade นั่นเองครับและวันนี้กัสไม่ได้มาทำคนเดียว เพราะว่าถ้ากัสทำคนเดียวไม่สนุกแน่นอนนะครับกัสเนี่ยมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับนั่นก็คือพี่จิ๊บนั่นเองครับขอเรียนเชิญครับเย้ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้พี่จิ๊บนะครับจะพาเรานะครับ แล้วก็ทุกคนเนี่ยไปทำก้านไม้หอมที่จะทำให้ห้องของเราเนี่ยหอมสดชื่นครับเดี๋ยวให้พี่จิ๊บอธิบายดีกว่าครับว่าก้านไม้หอมเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงบ้าง
ได้ครับในส่วนของก้านไม้หอมนะครับอย่างที่น้องกัสได้แจ้งไปปัจจุบันเนี่ยเราพบกับสภาวะอากาศหรือว่าฝุ่น PM เนี่ยภายนอกเนี่ย
อืม ใช่ครับ
กังวลมากปวดหัวคลายเครียดถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเรียนนะครับแต่ถ้า
อืม
เรากลับมาอยู่ในบ้านนะครับอยู่ในที่นอนหรือห้องนอนของเราเนี่ยเรามีกลิ่นหอมๆนะครับมันก็ช่วยปรับอุณหภูมิเรานะครับปรับความรู้สึกนึกคิดเราให้รู้สึกผ่อนคลายนะครับก็จะลดอาการคลายเครียดนะครับเราก็จะได้นอนหลับอย่างสบายมีกลิ่นหอมๆนะครับในระหว่างนอน
อืม ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับพี่จิ๊บนั้นวันนี้เราอุปกรณ์เยอะมากเลยเดี๋ยวเรามาแนะนำอุปกรณ์กันดีกว่าครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างที่เราจะต้องเตรียมเพราะว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็สามารถที่จะทำตามเราได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามัน
ครับ ใช่ครับ
ทำง่ายมากเลยครับแค่มีอุปกรณ์พวกนี้คือจบเลยใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากตัวแรกครับตัวที่จำเป็นจะต้องมีก่อน
ใช่ครับผม ใช่ครับ ได้นะครับอย่างตัวแรกเนี่ยก็คือการจะทำก้านไม้หอมเนี่ยเราก็จะต้องมีหัวน้ำหอมก่อน
ครับ ครับ
นะครับอย่างตัวอย่างหัวน้ำหอมตัวนี้นะครับแนะนำให้เป็นกลิ่นน้ำหอมที่เป็นกลิ่นผลไม้
ครับ
นะครับกลิ่นฟรุตตี้พวกนี้นะครับเนื่องจากว่าถ้าเอามาทำก้านไม้หอมเนี่ยมันจะทำให้กลิ่นแน่นนะครับแล้วก็อัตราการระเหยได้ดีนะครับทำให้เรากลิ่นชัดนะครับ
อืม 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 หอมจริงหอมจริง
อย่างยกตัวอย่างที่เรามาก็จะมีกลิ่น orange นะครับกลิ่นเมลอน
ครับ แตงโมนั่นเอง
นะครับก็จะได้กลิ่นชัดเจนนะครับอันนี้เป็นหัวน้ำหอม
อ่ะ อ่ะแล้วอันนี้ล่ะครับพี่จิ๊บไอตัวขวดโหลสี่เหลี่ยม
อ๋ออันเนี้ยก็จะคือจริงๆอ่ะมันจะมาจากเบสก้านไม้หอมอันเนี้ยเราใส่ให้โชว์เฉยๆจริงๆมันจะมาเป็นแกลลอนหรือว่าแล้วแต่ที่เราซื้อมานะครับตามร้านค้าที่เขาจะมีขาย
อ่า อ่าแกลลอนแกลลอน ครับ อันนี้คือมันเป็นตัวช่วยอะไรนะครับ
ปกติเนี่ยถ้าเราทำก้านไม้หอมเราใส่แต่หัวน้ำหอมอย่างเดียวถามว่ามีกลิ่นไหมมีนะครับแต่ว่าอัตราการระเหยเนี่ยจะไม่ดี
ครับ
มันจะต้องมีตัวช่วยก็คือเบสก้านไม้หอมนะครับ
อ๋อ อ่า
จะช่วยให้การระเหยเนี่ยดีขึ้น
อืม
ครับผมก็เลยต้องผสมลงไปด้วย
แต่ถ้าใช้น้ำเปล่า
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ครับแต่ว่าถ้าใช้เป็นแอลกอฮอล์เฉยๆได้แต่ว่ากลิ่นจะหมดไว
อ่าเห็นไหม อ่ะงั้นเราใช้เบนดีกว่า
อ่า ใช่ใช้เบสก้านไม้หอมที่เขาเตรียมไว้ดีกว่า
อ่ะ อันนี้อะไรครับอันปลาทาโร่หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับอันเนี้ยก็เป็นตัวช่วยนะครับให้เราได้กลิ่นชัดเจนขึ้นก็คือก้านไม้หอม
อ๋อ ครับ ครับ
อ่า ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก้านไม้หอมเนี่ยมีอยู่ด้วยกันประมาณ3ประเภทหลักๆนะครับหนึ่งก็คือก้านไม้หวาย
อืม อ่า
ก้านไม้หวายเนี้ยจะดีตรงที่ว่าจะมีลักษณะที่หรูหรา
อ่า
นะครับแล้วก็มันจะมีรูพรุนของก้านที่ช่วยให้กระจายกลิ่นได้ดีนะครับ
อ่า
แต่ว่าวันนี้ที่เราแนะนำมาจะเป็นก้านไม้หอมแบบไฟเบอร์
อ๋อดำๆนี่คือไฟเบอร์
ใช่ครับซึ่งลักษณะคุณลักษณะเด่นของมันก็คือช่วยในเรื่องของการระเหย
อ่า
นะครับของการกระจายกลิ่นได้ดีมากแต่
อืม
ก็มีข้อเสีย
ข้อเสียอะไรครับ
ราคาแพง
ว่า
ใช่ราคาจะแพงกว่าที่อื่นนะครับ
งั้นวางก่อน
แต่ถ้าเราชอบความหรูหรานะครับให้ใช้เป็นก้านไม้หวาย
ครับ ไม่หวายดีกว่านะ
ใช่ใช่ครับมันจะช่วยดูดซับกลิ่นได้ดีแล้วก็ราคาจะถูกกว่าก้านไฟเบอร์
ถ้าสมมุติว่าผมไม่มีไม้หวายไม่มีไฟเบอร์
ครับ
ผมสามารถใช้ตะเกียบแทนได้ไหม
ตะเกียบไม่สามารถใช้ได้นะครับใช่มันไม่มีคุณสมบัติในการดูดซับกลิ่นเข้ามา
ไม่ได้เนาะ แล้วมีอะไรที่มันทดแทนได้บ้างครับนอกจากสองอันนี้
ก็เป็นกิ่งไม้ที่เขาทำมานะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนก้านไม้หอมนี่แหละเป็นกิ่งไม้มันก็ช่วยดูดซับแต่ว่ามันไม่ดี
ไหม อ่า อ๋อ
ไม่ดีเท่านะครับ
งั้นเราซื้อกัดฟันซื้อไปเลยดีกว่าทุกคน
ใช่ ใช่ครับอันนี้จะมีแบบซื้อแบบเฉพาะดีกว่านะครับ
นะแล้วต่อไปครับอันนี้ดำๆเป็นขวด
ใช่ครับ
ทำไมมันต้องเป็นสีดำ
ที่ต้องเป็นสีดำเพราะว่ามันจะกันในเรื่องของแสงนะครับพอเวลาเราไปใช้เนี่ยถ้ามันโดนแสงมันจะทำให้อัตราการระเหยของตัวน้ำยาเนี่ยไวขึ้นนะครับเราก็ต้อง
อ่าอ่าลดการระเหยลงอ่า
ใช่ใช่ครับก็ต้องใช้เป็นสีแบบโทนทึบ
อืม
แสงนะครับหรือว่าสีชาสีดำอย่างเงี้ยครับที่เราเห็นทั่วไป
อืม แต่เราใช้สีใสได้นะ
สีใสได้ครับแต่ว่าแค่มันอัตราการระเหยมันจะไวเราอาจจะต้องเติมส่วนผสมเพิ่มขึ้นเพราะว่ามันจะหมดไวขึ้นแค่นั้นเอง
อ่า อ่า ก็คือ จะเปลืองนั่นเอง
ใช่ถูกต้อง
อันนี้คือมันก็ save เงินเราไปอีกถ้าเราใช้สีขุ่น
ใช่ครับ
ต่อไปครับอันนี้ เป็น
ตัวนี้จะเป็นตัวฝาสำหรับล็อกไม่ให้
อ่า
ขวดมันเลื่อน
อันนี้ก็คือเป็น
เป็นที่ปิดจุนะครับ
ที่ไปจุกเดี๋ยวลองปิด
คือในกรณีที่เรา บ่มไปแล้วแต่เรายังไม่ได้ใช้เนี่ยเพราะจริงๆการบ่มนะครับมันควรอย่างน้อยเนี่ยต่ำสุดคือ 1-2 วันนะครับ
ทำไมต้องบ่มนานขนาดนั้น
เพื่อให้กลิ่นเบสก้านไม้หอมกับตัวน้ำหอมเนี่ย สามารถผสมกันได้ดีแล้วก็กลิ่นอัตราการระเหยจะคงที่
อื ม อ่า
ยิ่งเราบ่มนานเนี่ยอัตราการระเหยเวลาเอามาใช้จริงเนี่ยมันก็จะกลิ่นหอมชัดเจนนะครับนุ่มนวลขึ้น
แสดงว่าในห้างเนี่ยที่มันหอมๆมากๆนี่คือเขาบ่มเป็นปีถึงไหมครับ
ขึ้นอยู่กับประเภทกลิ่นแต่จริงๆอาจจะไม่ถึงหรอกเพราะส่วนใหญ่เขาเวลานำมาใช้จริงก็คือประมาณ2อาทิตย์
2 อาทิตย์ก็ได้
2 อาทิตย์ก็จะเอามาใช้กันละครับใช่ครับ
อ่า ไม่ต้องบ่มนานถึงปีเนาะเราไม่ได้ทำไวน์นะครับทุกคน
ใช่แล้วก็จะมีเรื่องของอัตราส่วนผสมก็เป็นส่วนสำคัญว่าต้องอัตราส่วนสัดส่วนเท่าไหร่เพื่อให้กลิ่นชัด
อ่า แล้วต่อไปครับอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้ในการผสมมีอะไรบ้าง
อ๋อถ้าเผื่อเราไม่มีตัว
บีกเกอร์
บีเกอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวบีกเกอร์ก็จะมีอัตราส่วน
ครับ
นะครับว่าใส่เป็นอัตราส่วนตามสูตรของเราเนี่ยจะใช้เป็น 70-30อย่างเช่นขวดตัวนี้นะครับปริมาตรมันอยู่ที่ประมาณ100
ครับ
ml
อ่า
นะครับเราก็ต้องทำส่วนผสมให้เป็น 70-30 ก็คือน้ำหอม 30% นะครับแล้วก็เบส 70ก็จะเทไปในตามบีกเกอร์นะครับผสมแล้วก็คนเข้ากัน
อืม อ่า อืม ตะกี้เบสน้ำหอม70ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะถ้าสมมุติว่าการเปลี่ยนเป็นแบบหัวน้ำหอม40อย่างเงี้ยได้ไหมพอทำได้
ได้ครับเราก็ทำให้เป็นอัตราสัดส่วน 30-70 เหมือนเดิมไปดัดไปยางเอา
อืมอืม
70-30 เบสน้ำหอมเท่าไหร่
โอเค
หัวน้ำหอมเท่าไหร่หัวน้ำหอมเยอะถามว่ากลิ่นชัดแรงมากแต่ว่าหมดไว
อ่า อ่า
ใช่ครับ
แล้วก็ต่อไปครับอันนี้ไซลิง
ใช่ไว้สำหรับในกรณีที่เราบ่มส่วนผสมเสร็จแล้วนะครับแล้วเราไม่มีขวดที่เป็นบีกเกอร์เนี่ยถ้าเผื่อของที่
ของ
ใครหามาได้เนี่ยที่เป็นบีกเกอร์มันก็สามารถที่จะ
อ่า หยอดลงไปได้เลยใช่ไหม
ใช่ เทใส่ได้เลยนะครับมันก็จะใส่ตรงนี้ได้เลยแต่ว่าถ้าเผื่อใครแบบเป็นขวดโหลที่ผสมไว้แบบนี้
อ่า ครับ
นะครับเราก็อาจจะต้องใช้ syringe ดูดขึ้นมา
ใช้ตัวช่วยนั่นเองนะ
ใช่แล้วก็ใส่เข้าไป
หรือถ้าไม่มีไซลิงแนะนำคุณผู้ชมใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ครับก็คือกรวยปากเล็กเนาะแต่ว่าอันนี้คือของเราก็มีอันใหญ่
อ่า ใช่ ใช่อันนี้ในกรณีที่แบบเราทำแบบเป็นปริมาณขนาดใหญ่ใช่ครับแล้วก็ใส่ตรงนี้แทนได้ครับ
เยอะๆ หลังจากที่เรานะครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ไปแล้วนะครับว่าตัวไหนเป็นอะไรบ้างตอนนี้มาถึงวิธีการทำแล้วครับขั้นแรกครับพี่จิ๊บเราต้องทำอะไรเป็นอันดับแรกก่อน
อย่างแรกนะครับเอาเทหัวน้ำหอมก่อนก็ได้นะครับอันนี้พี่เตรียมไว้แล้ว150 ml นะครับน้องกัสสามารถเทใส่เข้าไปในบีกเกอร์ได้เลยนะครับ
อันนี้เราทำในปริมาตร500 ml นะครับคุณผู้ชมเราก็ต้องแบ่งให้เป็น
ใช่ครับ
70-30 เราจะแบ่งหัวน้ำหอมไว้ที่ประมาณ 30% เปิดยากมาก
อันนี้มันกันกลิ่นมันก็เลยจะเปิดยากนิดนึงนะครับ
เล็บนะเนี่ย
โอเค
โอ้ อันนี้เทไป
เทได้เต็มขวดเลยครับอันนี้พี่เตรียมไว้แล้ว150
100 เต็มขวดเลยเนาะ
ml นะครับ ครับ แต่ละหัวน้ำหอมก็จะมีกลิ่น แล้วก็มีสีที่แตกต่างกันไปนะครับตอนนี้เราก็จะได้ในส่วนของที่เป็นหัวน้ำหอม 30% นะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเบสก้านไม้หอมนะครับ
ครับ
70% อันนี้ในอัตราส่วน350นะครับ
อันนี้เราจะเติมให้ถึง500 มิลลิลิตร
500 ใช่ครับ
อ่ะ
น้องกัสเดี๋ยวพี่ช่วยจับ
1 2 3
ครับ โอเค
ก็พอ
เนี่ยครับเราก็จะได้ปริมาตร500นะครับ
500 ละ
ทีนี้ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญก็คือการคนส่วนผสมให้เข้ากัน
ครับ
น้องกัสจะเห็นว่าจากลักษณะตรงเนี้ย ส่วนผสมมันจะ
แยกชั้นอยู่
ยัง แยกชั้นอยู่ใช่ครับเราก็จะใช้ตัวอุปกรณ์นะครับแท่งคนนะครับอันนี้พี่เตรียมไว้ให้
อันนี้คือ ทำไมต้องใช้แบบนี้ครับ
แท่งคนตามปกติแล้วจริงๆควรจะเป็นแท่งแก้วนะครับ
อ๋อไอตัวแท่งแก้วคนสาร
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเพื่อให้อุปกรณ์หาง่ายนะครับทุกคน
จะได้ทำได้
ที่อยู่ทางบ้านสามารถทำได้ก็ใช้เป็นแท่งพลาสติก
อืม อืม
หลอดพลาสติกในการคน
ถ้าสมมติบ้านกันไม่มีหลอดไม่มีอะไรเลยเงี้ยสามารถใช้ตะเกียบได้ไหมครับ
ตะเกียบไม่แนะนำนะครับตะเกียบเหล็กอลูมิเนียมเนี่ยไม่แนะนำเลยมันจะมีผลกับปฏิกิริยาของสารเคมีที่ทำนะครับเนี่ย
เพราะอะไรครับ อืม มันอาจจะทำให้กลิ่นเสีย
ใช่ใช่แนะนำเป็นแท่งแก้วเนี่ยคือ
ได้ใช่ไหม
the best นะครับแล้วก็อนุโลมได้ก็คือเป็นแท่งพลาสติก
อ่า โอเคงั้นเดี๋ยวลองคนเลย
โอเค ได้ครับคนช้าๆนะครับคนให้แบบส่วนผสมมันเข้ากัน
อ๋อตะกี้เกือบ อันนี้คือเราใช้ได้เลยป่ะครับหลังจากคนเสร็จ
อ๋อไม่ครับต้องบ่มไว้ก่อนนะครับต้องทิ้งไว้อย่างขั้นต่ำสุดเนี่ยก็คือ
บ่มไว้ก่อน
1-2 วันแต่ว่าถ้าเพื่อให้กลิ่นที่ชัดเจนนะครับแล้วก็อัตราการระเหยคงที่นะครับทางเราแนะนำว่าเป็น 1-2 สัปดาห์นะครับก็จะได้กลิ่นที่ชัดเจนเลยนะครับพร้อมใช้ออกมาใช้งานได้เลยเดี๋ยวเราก็เอา
อืม
นี้ออกมานะครับพักไว้
อืม
นะครับเราก็จะทำการ ปิดผนึกนะครับหรือว่าจะแรปเอาไว้นะครับแล้วก็ไปเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องที่ไม่โดนแสงแดดนะครับเพราะว่าถ้าโดนแสงแดดเนี่ยอัตราการระเหยเนี่ยก็จะมีผลนะครับเราปิดฝาให้เรียบร้อย
ครับ โอเคเดี๋ยวเราเอาฝามาปิดดีกว่า
โอเคครับ
2 weeks later.
หลังจากที่เรานะครับได้ให้น้องเขาเนี่ยมีการบ่มนะครับเดี๋ยวเราให้น้องเขานอนพักประมาณ2อาทิตย์นะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าตอนนี้น้องเขาจะเป็นยังไงบ้าง
อ่า
จากสีเหลือง
ใช่ครับ
กลายเป็นสีใส
ครับผม
แต่จริงๆ <laughs> คือเราเปลี่ยนกลิ่นนะครับ
ใช่เราเปลี่ยนกลิ่นใช่แต่ก็คือถ้าเป็นของเดิมเนี่ยผ่านระยะเวลาการบ่มไปสีเมื่อกี้เนี่ยที่เราเห็นเป็นสีเหลืองถูกไหมครับมันก็จะสีอาจจะเจือจางลงนิดนึงใช่แต่ไม่ถึงกับใสขนาดนี้ขวดที่เราเตรียมมาวันนี้นะครับก็จะเป็นขวดลักษณะ100
อืม ครับ ซีดลงนิดนึง
ml
ครับ
วิธีขั้นตอนก็ไม่ยากครับเราเปิดฝามาแล้วก็ใช้ตัวนี้
อ่า
อันนี้เนี่ยเราก็เตรียมมาขนาดที่เป็น500 ml
ครับ
เอ้ย50 ml ใช่แต่ถ้าในกรณีที่ใครมีหลอดที่เป็นยาวกว่านี้ทำเป็นขวดใหญ่ก็ใช้ได้เหมือนกัน
50 ml ครับ
นะครับที่การเราก็ ใส่เข้ามา
อืม
ในตัวนี้100 ml ถูกไหมครับอันนี้เราอาจจะต้องใส่2รอบนะครับ
ครับ ถ้ามัน100 ml พอดีมันจะล้นไหมครับ
อ๋อปกติขวดนะครับเวลาเขาทำออกมาเป็นแพ็กเกจเนี่ย ขนาด100 ml เนี่ยที่เขาบอกมามันจะอยู่ที่ประมาณตรงนี้ประมาณส่วนที่กว้างที่สุดของขวดเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าถ้าเราเติมมา100
อ๋อ
ml มันจะล้น
อ่า
นะครับมันจะอยู่ประมาณนี้อยู่แล้ว
อาจจะลองเลยแล้วกัน
ใช่
ดูดก่อน
ใช่ครับ
หนึ่งครับ กลิ่นหอมมากครับทุกคน เราใส่เลยนะครับ
ใช่ครับใส่ได้เลย
มันหงเนาะ ค่อยๆบีบนะครับคุณผู้ชมถ้าบีบแรงเนี่ยมันจะกระเฉาะ
ใช่เดี๋ยวมันจะล้นเอ้ยไม่ใช่มันจะกระเด็นออกมาครับ
แล้วก็อันตรายนิดนึงครับถ้าเด็กทำเนี่ยแนะนำให้มีผู้ปกครอง อยู่ด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้าตาก็ใส่อุปกรณ์ป้องกันนิดนึงแต่วันนี้เราทำมาเยอะแล้ว
ได้
เลยไม่ต้องใส่
โอเค
ล้นแล้วนะครับ
โอเค ประมาณนี้
อันนี้
นะครับ อันเนี้ยถ้าสังเกตนะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วนะครับ
ครับ ตะกี้กระดูดไปเยอะเลยแหละ
โอเคครับทีเนี้ย
อ่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับในกรณีที่เราอยากจะทำของขวัญชิ้นนี้นะครับไปมอบให้กับคนพิเศษหรือว่าถ้าทำขายก็ได้เพราะว่ายังไม่ใช้งานนะครับก็จะ
ครับ อ่า อ่า
ให้ใช้ตัวฝานะครับของใช่ปิดไว้ก่อนนะครับ
ปิดจุก ปิดไว้
เพื่อกัน กลิ่นหายนะครับ
ปึ๊บ อืม อืม
เสร็จปุ๊บแล้วก็จะมีตัวล็อกนะครับตัวล็อกไม่ให้ฝาเนี่ย
อืม
กระเด็นออกนะครับ
เอา ใช้ด้านอีกด้านหนึ่งปิด
ใช่ครับเนี่ยครับอันเนี้ยเราก็พร้อมที่จะส่งเป็นแพ็กเกจ
อ่า
ขายนะครับ
ครับ
เราอาจจะทำโลโก้มาติดอย่างตัวอย่างที่เราเตรียมไว้ให้นะครับ
อย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็คือสวยงามแค่ติดโลโก้ก็หรูหราแล้ว
ใช่ก็ติด โลโก้ใส่ชื่อกลิ่นเข้าไปหรือใส่ชื่อแบรนด์ของร้านของเราก็ได้
อืม เดี๋ยวลองใส่ก้านให้คุณผู้ชมดูมันก็จะเป็นประมาณนี้ ก็อย่างที่พี่จิ๊บบอกเลยครับว่าให้ใส่ก้านแนะนำเป็นแค่ 2-3 อันหรือ4ไม่เกินนี้ครับแล้ววิธีการใช้ครั้งแรกเนี่ยครับพี่จิ๊บพอจะแนะนำคุณผู้ชมได้ไหมว่าใช้ยังไงบ้างให้มันหอมฟุ้งทั้งห้องอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับเราก็จะต้องนำก้านไม้หอมอย่างที่น้องกัสบอกนะครับ
อืม
ใส่ทิ้งไว้นะครับประมาณสัก 1-2 ชั่วโมง
อ่า
เพื่อให้ก้านเนี่ยได้ดูดซับตัวกลิ่นน้ำหอมขึ้นมาจากนั้นเรากลับด้านใส่อีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อให้กลิ่นเนี่ยมันถูกดูดซับทั่วๆกัน
อ่า ปึ๊บ
แล้วหลังจากนั้นก็กลิ่นก็จะเริ่ม
อืม
ดีขึ้นนะครับในกรณีที่เรารู้สึกว่ากลิ่นมันหมดไวนะครับเราอาจจะต้องดูว่าสถานที่ที่เราตั้งเนี่ย
อืม
มันโดนแดดมากน้อยแค่ไหน
ครับ
นะครับเพราะว่าจริงๆอันนี้มันไม่ควรสัมผัสแดดมากนะครับก็คืออยู่ในที่มีชิดนิดนึงหรือว่าไว้ในห้องนอนเราเนี่ยก็ได้
อืม อันนี้โอเค
ครับ
แต่ตะกี้เราถือธูปเลยนะ สำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณพี่จิ๊บมากๆเลยนะครับที่มาทำให้สตูของเราเนี่ยมีแต่กลิ่นแตงโมนะครับก็คือแตงโมลูกใหญ่มากครับฟุ้งไปทั่วห้องสตูเลยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณในเรื่องของความรู้ของการทำงาน
ครับ ใช่ครับ
handmade แล้วก็ทางวิทยาศาสตร์ด้วยเนาะมันผสมกันแล้วก็ศิลปะด้วยนะครับ
ครับ
งาน handmade อันนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถทำได้แค่การ์ดเองเนี่ยยังทำได้คุณผู้ชมเองก็ทำได้เหมือนกัน
ใช่ครับก็ต้องขอบคุณน้องกัสเหมือนกันนะครับที่แบบเรียนรู้ไวมากเลยนะครับทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้เลยนะครับครับผม
ใช่ไหมครับ ครับ <laughs> ครับและทุกคนก็สามารถเอาไปสร้างอาชีพได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่จิ๊บอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่มาร่วมรายการของเราถ้าใครอยากรู้ว่าเราเนี่ยจะทำงาน handmade หรืองาน DIY อะไรอีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง BSRU Learning Space ให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้รายการมือไม่โปรก็โชว์ได้ของพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ